ลูกเชื่อพระองค์จงใจ เชื่อในพระองค์
พี่น้องที่รักในพระคริสต์เจ้า สัปดาห์ที่สิบหกเทศกาลธรรมดา ในวันอังคารเนี่ยมันตรงกับวันที่ยี่สิบห้ากรกฎาคม ฉลองนักบุญยากอบอัครสาวกเราทุกคนต่างประหลาดใจว่า ทำไมแม่ของท่านยากอบและจอห์น จึงกล้ามาขอตำแหน่งจากพระเยซูเจ้าให้ลูกชายทั้งสองนั่งข้างขวาคนหนึ่ง นั่งข้างซ้ายอีกคนหนึ่ง โดยไม่สนใจสายตาของสาวกองค์อื่นเลย พระวรสารฉายให้เราเห็นอัครสาวกอีกสิบคน รู้สึกโกรธพี่น้องสองคนนั้น แต่แล้วเราเข้าใจว่า แม่ของทั้งสองเหมือนกับแม่ทั่วไปก็คือหวังดีให้ลูกเป็นเสนาบดี พระเยซูเจ้าจึงตั้งกติกาไว้ว่าผู้ใดก็ตามที่อยากเป็นใหญ่ ต้องทำตนเป็นผู้รับใช้ผู้อื่น เหมือนพระองค์มาไม่ใช่เพื่อให้คนอื่นรับใช้ แต่มาเพื่อรับใช้ผู้อื่น และมอบชีวิตของพระองค์เองเป็นสินไถ่เพื่อมนุษย์ นักบุญยากอบเป็นอัครสาวกองค์แรกที่ถูกประหารชีวิตเป็นมรณสักขี คนยุโรปมีความศรัทธาต่อท่านเป็นพิเศษ หลังจากเล่าลือกันว่าพระธาตุของท่านศักดิ์สิทธิ์และช่วยให้มีอัศจรรย์มากมาย ตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด เป็นต้นมา ทุกปีชาวยุโรป และคนในโลกด้วยก็จะมีการจัดแสวงบุญระดับทวีป ไปที่เมืองกอมโปสเตลลาประเทศสเปน พอสังเกตข้อหนึ่งก็คือว่า พระเยซูเจ้าได้เลือกเปโตรยาโกเบหรือยากอบเนี่ยแล้วก็จอห์นสามคนเนี่ย ให้ไป ในโอกาสพิเศษพิเศษ อย่างเช่นตอนที่ทำอัศจรรย์ให้ลูกของ คน เสนาบดีนั้นน่ะ ที่ตายไปแล้วได้ฟื้นขึ้นมา พระองค์ได้เลือกสามคนเนี่ย ขึ้นภูเขาคาบอแล้วก็ได้ประจักษ์พระองค์ให้สวยงาม เพื่อเขาจะได้เห็นว่าพระองค์เป็นพระเป็นเจ้าแท้จริง แล้วก็ได้เลือกสามคนหนึ่งในจำนวนก็เป็นยากอบก็ตอนในช่วงที่พระองค์เข้าตรีทูต กำลังทนทุกข์ทรมานแสนสาหัสว่าพระองค์จะถูกจับและจะถูกฆ่าตายเนี่ยก็เลือกสามคนนี้ไป ที่พระองค์เลือกไว้อย่างนี้ก็เพื่อว่าเขาจะได้เป็นพยานยืนยันถึงพระองค์ไง คนที่เป็นพยานยืนยันถึงพระองค์คนแรกก็คือเป็นยากอบนี่แหละที่ถูกฆ่าตาย เขาไปประกาศพระวรสาร และทางบ้านเมืองก็เห็นว่าเขาอันตรายเขาจึงได้จับแล้วก็ถูกฆ่าตายนะครับ นอกนั้นก็ยังมีเปโตรอีกคนหนึ่งที่เป็นอัครสาวกที่พระองค์ประจักษ์ให้เห็นนั้น ก็ได้ถูกฆ่าตายด้วยการตรึงบนไม้กางเขน ส่วนจอห์นนั้นก็เป็นผู้ที่มาเขียนพระวรสารเขียน บทจดหมายและเขียนพระธรรมวิวรณ์ให้พวกเราได้อ่าน เราจึงเห็นแผนการของพระเป็นเจ้าแนบเนียนแยบยลมากว่า พระองค์ต้องการที่จะถ่ายทอดความรักของพระองค์ให้ใครเป็นอย่างไรเพื่อจะได้ให้เขาส่งต่อความรักนั้นให้คนอื่นด้วยก็ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านครับสวัสดีครับ
ข้อรำพึงจากพระวาจาที่ท่านรับฟังจบไปแล้วนั้นโดยพระอัครสังฆราชหลุยส์จำเนียรสันติสุขนิรันดร์